วันนี้ผมก็จะมา รีวิว วิธีเทคนิคในการขอดเชือก ในแนวดิ่งนะครับในแนว แนวตั้งนะครับมาเลยนะครับก่อนอื่นก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็ พันตัวนี้นะครับมาอย่างนี้ครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็อ้อมมาข้างหลังครับ แล้วก็มาสอดตรงนี้ครับ นี่นะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ ก็จะเป็นแนวดิ่งนะครับ ขอดเชือกแบบแนวดิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกทีครับ ก็จะ ขอดแบบนี้นะครับขอดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จับตัวนี้นะครับมาม้วนนี้นะครับ ม้วนนี้นะครับ ม้วนตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาตัวนี้ออกมานะครับ อ้อมอ้อมนี้นะครับ อ้อมมาด้านหลังแล้วก็สอดลงมาตรงนี้นะครับนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เห็นไหม อ่านี่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับผม อ่า โอเคประมาณนี้เห็นไหมก็จะเป็นขอดแบบนี้ครับแนวแนวดิ่งนะครับ นี่เราก็จะทำอะไรเราก็ ห้อยแขวนอะไรก็ได้นะครับโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนถูกใจด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ